สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้มาพบกันต่อนะครับกับล้อตัวนี้นะตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Mitsubishi Mirage นะครับเป็นล้อของรถปี 17 นะครับจะเป็นล้อสีดำนะครับออกมากับรถตัวสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นตัว Minor Change ที่เป็นอีกลายหนึ่งนะครับล้อตัวนี้เป็นหนึ่งในล้อที่เป็นสีดำล้วนนะครับสเปคตัวรุ่นมิราจเลยเพราะว่าความกว้างของมันประมาณ 5 นิ้ว นะครับถ้าล้อของ Attrage มันจะกว้างกว่าหน่อย นะครับล้อตัวนี้ใส่ได้กับรถ Attrage ก็ได้นะครับหรือใส่กับมิราจตรงรุ่นก็ได้ได้หมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตามิตซูบิชิอยู่ นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ15กว้าง5นิ้วเห็นไหมครับที่ผมบอกนะออฟเซ็ตอยู่ที่46นะครับสวยงามชัดเจน นะครับลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทักมาได้นะอันนี้เป็นล้อสีแท้เลยนะครับหาไม่ได้ง่ายๆแล้วนะครับของเก่าเทิร์นได้นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ